ละ มันเก่า อิหยัง งูอิหยัง
เชือก
เชือก เอาละ เชือกครับ ถูกมันอยู่ละ ใช่ กระโดด เข้าดักไฟ ดักไอ้ตั้งจุ่มมันกันเลย ผมไม่เห็น ผมไม่เห็น ก็ไปฝุ่นอ่ะ แล้วก็ไฟจะแทงนะ
ขี่ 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 ข้างเทิงดินแก่นครับ ไม่เห็นฮอย ว่าซั่น ย่างข้ามลวดหนามมาแม่
ไปพร้อมกันนะ ไปยังอยู่ ไปพร้อมกันแม่ หลายๆ สถานีแม่ โอ้ย นี่มันว่าวันนั้นก็อยู่จุดนี้แหละ ไป เก่ง เก่งในช้างวะ ไอ้หมีวะ
หมีอยู่นู่น ผมอยู่นี่
ไล่มันก็มาพี่เอ้ย มันก็มาเข้าไอ้ป่าโรงเรียนเนี่ย โรงเรียน เราวัดนี่
มีแต่ฮอยขี้เก่า
ไอ้ขี้เก่า นี่ขี้เก่า ขี้ใหม่มี
ขี้เก่า
เห็นบ่ เห็นบ่ แน่
อยู่หน้าผาไม่มีอะไร อยู่หน้าผา สรุปอยู่ทางไหนกันแน่นี่ บนยอดสุดหน้าผาแล้วเนี่ย ไปทางไหน บ่อยากเชื่อปานใดนะ
เขาจะพาลงไปได้เสียเปรียบด้วยตะห้อ
เฮาปีนยากเด้
ตะห้อ ตะห้อ บ่ต้องไป
อยู่เทิงก่อน อยู่เทิงก่อน
เดี๋ยวเขาไล่
ให้ฝั่งบุญเขาตอนมาก่อน
อย่าลงไปเด้อ
เห็นตัวไหม เห็นตัวไหม ถามเขาเบิ่ง
เห็นแล้ว เพราะมันอักเด้
มันเป็นเนินชัน เฮาเสียเปรียบ
เขาว่าพอเราเรียกกันให้มัน
หรือว่าเขาประเมินสถานการณ์เอาบ่ มันประเมินบ่ได้เด้ มันต้องเห็นตัวเด้
เอา
ว่าไปทางไหนทางไหน เก็บอาวุธก่อนวะ
เก็บไว้ก่อน
เก็บกระสุนก่อน
หาลูกฟู่ๆแน่เลยบ่
หาลูกก่อนลูกใหญ่ๆยิงอย่างเดียว
เก็บคุณเลยเก็บคุณเลย
เก็บกระสุน
เก็บคุณเลย
เก็บกระสุนก่อน
เออ
มันบ่มีให้เก็บง่ายๆได้แต่บ่ได้มาแถบนี่หม่องน้ำไหลอ่ะ
เก็บเพราะว่าเขาเนี่ย
เฮ้ยอย่าเลย
เขาต้องยิงอย่างเดียวนะ
อยู่ไหนก็บ่มีเด้กระสุนไหม
ถ้าบ่แม่นหม่องน้ำไหลบ่เห็นดอกเป็นเม็ดจังซี่
ได้ยินไหมครับตา อยู่ที่ไหนเนี่ย มันจะไปมุ่งหน้าไปไหนครับ
คู่ไหนอีกอะ
ได้ยินแต่ตาขี่แต่รถนะ
ได้ยินแต่เสียงหรือเห็นโตนะ
เนี่ย
หาเตะบอลแหลมนี่ไหมเตะบอลแหลมในปัญญานี่ไหม
เดี๋ยวเก็บลูกกระสุนก่อน
ฐานเจ้าป่าห้าอยู่ตรงไหนครับ
มีอย่างบ่
เห็นอะไรไหม
ตอนนี้อยู่บนหน้าผาว่างั้นกำลังเดินลาดลง
ลงลาด
กำลังลาดลงลงลาด
ยังไม่เห็นเลย
อยู่บนคูกันช้างอยู่
ฮะ เก่งบ่ไฟมาเก่งเฮาบ่ไฟมา
ถึงใช่ไหมถึง
อยู่ใส
ไปไหนเนาะนี่เนาะ
ใส่ผู้ใดล่ะ
ไอ้ซ้ายของอาแมนนี่คือทางตะวันออกใช่ไหมครับ ไม่เข้าใจที่ผมถาม
ไปโรงเรียน
เขาหันหน้าไปทางไหนเราก็ไม่รู้ไง
เออทางโค้งเลย
หน้าผา เดินยาก
เดี๋ยวเขาลงมาเลยเด้อ
ขยันขึ้นมานี่เราขึ้นกัน เราไปเห็นหน้าไปไหนเห็น
ไปไป
เอา เอ้ย
ไปนอนแล้วเว้ย
มาแล้วมาแล้ว
ห้องมาแล้ว
หมีใหญ่มาแล้วหมีใหญ่มาแล้ว เบิ้งห้อยมีห้อยปะ
ตรงนี้บ่
เดี๋ยวอยู่นี่แหละเดี๋ยวส่งบุญก่อน
ส่องเบิ้งก่อน
นี่นะ
นี่ว่า
ซุ้มหนังเขาอยู่ในป่าหญ้าบ่แม่นหรอเขาส่อง สรุป เขาว่าไปทั้งพุ่นทั้งปีเขาเห็นตัวบ่น่ะ
จังมาเนี่ย
แต่ไม่มีรอยนะอยู่นี่
เห็นไหมเห็นไหม
มามีถึงนี่
ไปทางไหนบอกด้วย
เก็บกระสุนกันเก็บกันเรื่อย
เดี๋ยวกินหินก่อน
<laughs> เก็บกระสุนก่อน คูกันช้างที่ฝั่งนู้น เป็นป่า
ไปเด้อไปเด้อ
ทำไมตรงนี้มันรกหน้าเล่นจังวะ
ๆลงนะไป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 
เดี๋ยวมาไป
ไหนไหน
อันนี้
ไปตรงไหนตาผมยัง
อันไหนเป็นร่อง ไหนวะเนี่ยข้างล่างเป็นร่อง เป็นร่องเป็นร่องร่องลึก ตรงนี้เป็นคู <laughs> เป็นคันคู
ไว้หาไส้เลยเนาะ
ใช่ นี่ไอ้นี่ใครเนี่ย ฮะ แล้วจะไปไหนเนี่ย
รอยใหม่ แล้วรอยเก่าไปไหนล่ะ
มันไปไหนอ่ะ
ฮะ
กูรู้หรือเปล่า
นี่ไงห้อยใหญ่ที่ต้มเหมือนไม่เลือดไปนี่
เดี๋ยวทางไปไหนดูเล็ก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 
อยู่ข้างเทิงมีแต่ห้อยขี่เว้ย
ไม่เห็น
นี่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 
ไหน
นี่ห้อยหันหน้าไปทางเวนตก
เออนี่ห้อยไปนี่
นี่ นี่
ก็ไปแล้วมั้ง
เนี่ยห้อย
ห้อยยางขามห้อย
บ่แม่นลงมาทางนี่บ่
เข้าไปอยู่
นี่นี่นี่ห้อย
นี่นี่หันหน้าขึ้นได้นี่
หันหน้าขึ้นก็เราเดินลงมา
หันหน้าขึ้น
อ้าวเราไม่เห็น
อยู่
ก็เรา
เรามาไม่เห็นอ่ะ
เนี่ยห้อยเล็บอีกห้อยหนึ่งนี่นี่
หายได้นี่บ่มีหายแล้ว
เนี่ยห้อยเล็บนี่
หาย
เนี่ยห้อย เนี่ยห้อย
อืม
บ่ สุดแล้วสุดแล้ว
เนี่ย
เนี่ย สุดแล้วนี่
โอ้ย
ไปลงไหนวะ
สุดแล้ว
ไปลงไหนวะ
ห้อยสุดห้อยสุด ขึ้นต้นไม้บ่
ยังว่า
มันเป็นหมอบคือกบบ่วะ
ว่าแม่นสุ่มปงคือกบบ่
บ่ห้อยมาแค่นี้เอง
เออห้อยมาแค่นี้
แค่นั้นบ่ได้กิน
นี่ห้อยมาแค่นี้นี่ห้อย
มานี่นี่
นี่ห้อยหนึ่งนี่
ไปอยู่นี่
ไปบ่
ห้อยไปอยู่นี่
ห้อยไปแล้วบ่
ว่าแม่นไปอยู่ปะยางตะหน่อยแล้วบ่
เนี่ย
ห้อยบ่แม่นฮอดบ้านฮอดบ่ท่อ
พูดน่ะเห็นบ่ห้อยใหญ่ดูไปเลย
เนี่ยตรงเนี้ยรอยยายุบเนี่ย
นั่นน่ะไปอยู่เลยน่ะห้อยไปอยู่
ยุบไหม
มันเป็นห้อยตีนห้อยยางลงมาติบัดนี้ ห้อยยางย่ำลงมาแล้ว
เฮาก็บ่ได้แนมเนาะเพราะว่าเฮาย่างลงมาเลย
พูดยางกับห้อยใส่ยางคือกัน คุณละอ๋อคุณละ บ่ได้อาทิตย์
มองเนินมันก็น่าสิมีห้อยถลายนะแม่
นี่พี่
ห้อยบ่
นี่
รอยเก่าหรือรอยใหม่
รอยใหม่แล้วเนี่ย
ลงนี่บ่
อ่า
นี่ทางลง
เนี่ยรอยเล็บ
นี่ทางลง
นี่รอยเล็บอยู่นี่
ลองดูลุงนี่ป่ะ
เอาห้อยท่อ นี่ห้อยขึ้นพี่ๆเด้
คือยางสวนกับเฮาบ่ หรือลงหู้นี่
บ่มี
ลงปองนี่บ่
ถ้าลงหูนี่ตรงมือ
บ่แม่นอันนี้มีแต่ห้อยกระทิง แม่นบ่นี่เป็นห้อยบ่นี่แม่ห้อยอย่างไหม นี่
มันต้องมีห้อยถลายนี่ไหม
หันมาห้อยช้างไว้เนาะ
มีแต่ห้อยคน
นี่
นี่ห้อยย่างขึ้นไปข้างบน
อ่ะเฮาก็ย่างขึ้นมาจากข้างล่าง
แต่ว่าเมื่อกี้เราย่างลงมาไม่เห็นรอยเลย
น่าจะขึ้นไปหนองบอนแล้วแหละค่ะ เพราะว่าเห็นหอยย่างใช่ไหมคะ
เออ
จ้าเห็นหอยยางอยู่ สงสัยไป
กำลังขึ้นหน้าผานี่แหละ
เทิงนี่แหละ
ไปบนทางหน้าผาใช่ไหมคะ
นี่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 
อันนี้คือมันเป็นห้อย
จ้า
ห้อยบุ๊บบุ๊บนี่
คนหรอเนาะ
จ้าจ้า
นี่นี่บุ๊บบุ๊บอยู่นี่ นี่ห้อยนี่ เนี่ยห้อย
นี่ไงเฮ้ยอันนี้ห้อยเก่า
มึงห้อยไหมห้อยไหม
แต่อันนี้ห้อยไหม
โอ้ไป
อันนี้เก่า
ไปต้นไม้ด้วยนะคะเผื่อเขาอยู่ปลายต้นไม้
จ้าจ้าจ้า
ไปเบิ่งมาจะเทิงเด้อก็ไปจะเทิงเด้อ
ช้างมุ่งหน้าไปทางทิศตะวันตก ขึ้นหน้าผาไป
อะ สวนยางพญาน้อยบ่
ป่ามันป่ามันป่ามัน ป่ามันบ้านยายดา
นี่ไง
แมนแมนห้อยไม่
ไปไป ขาลงมาเราบ่ได้สังเกตเนาะ
ไปบ้านยายดาเด้อป่ามันเด้อบอกตัวเองนะ
ไม่แน่อาจจะเป็นโผที่หน้า
ลองมาทางนี้ดูหมีมาทางนี้ไหม
ไม่
ไม่น่าตรงนี้ไม่ใช่ทางลงตรงนี้ทางน้ำหลาก
ลงอยู่กิ้งอยู่แหละ
ลองนั่น ลองนั่นกับ
น้องบอล9น้องบอล9น้องบอลที่ทบ2ระวังด้วยนะครับที่ฝั่ง ป่ามันด้วยนะครับ
ลองนั่นเหรอ เออนั่นแหละร้อนนะ
โอ้ยยางลงเมื่อกี้กะ บ่บันไดเลยบันยางขึ้นนั่นนี่ดิ
ไม่ห้อยมั้ง นี่ดิดินเพิ่งนี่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 
เข้ากับยางทานกันซื้อ
เอามาคือบ่เห็นว่ะ
เอามาก็บ่เห็นว่าเนี่ย
แต่เขาเบิ่ง
ห้อยดินแตกเนี่ย
นี่ดิห้อย
ก็ปลายตีนเจ้าของเนี่ย
โอ้
แย่เลยว่ะ เอาแล้วแต่ท่านครับมีกินข้าวก่อนนะครับ ผมไปนะครับ
วันนี้รถ
จ้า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 ขอบคุณมากครับ
จ้าจ้าเลิศ
ไปนอนทารถ
ตั้งกา น้ำห้อนไว้ทาลง
วันนี้เขาต้องไปเอารถญี่ปุ่นได้บ่นี่เนาะ
เออ ขึ้น
เอาไปรถกันเนาะ
ขึ้นน้ำผ่านเนี่ยลอย
เอารถเราเข้าไปเทิงบ้านคอยเนาะ
เนี่ยตรงนี้
มันจะยังไหวเนี่ย
ให้ห้อยสั่ง
นี่
นี่
เห็นห้อยปะ
ชิดขอบซ้ายนี่
ที่ขอบใต้เห็นหก เอาอีกแล้ว
โอ้ยใช่นะไป
เฮ้ยตามสร้างกันจังไดว่าสร้างหายนี่
นี่แหละ เอามาใส่ก่อน
โตเป็นล้านเด้
เอามาใส่แล้วคือเอามาตอนนั้น
เฮ้ยทางลงไปเลย
ถามว่าได้ พูดครับ
เฮ็ดจังไดให้สร้างเขาหายไปตัวนี้หาบ่พอ
ตัวใหญ่น้ำหายเลยเนี่ยเย่เลยว่ะ
ไปหอดพูดแล้วแต่เข้ามาเนาะบ่
ทำทางยางเขาไปหญ้าแล้วก็ยางออกมาขึ้น
มาเจอทางบ้าน
เออ เอ๊ะ
บ้านแค่บ้าน
ไม่ยังพี่กูเห็นเลย
บ้านนี่แหละเขาให้บักต้อม
เออ
นี่คือสามบอลเท่านั้นละ
เอ๊ะน้องบอล
อยู่รอบบ้านนั่นละ
น้องบอลเก่าคือบ่ตอบว่ะ
มองเห็นบ่
มาเห็น
ไปกินเห็ดหลายมองเห็ด
เออคนนั้นกันนี่ละ อาจารย์พ่ออาจารย์ผู้นี่ละ
นี่เราไปกินข้าวกันนะ
เขาไปเอารถก่อนบ่
เนี่ยไปนี่
หรือยางไปกัน
ไป
ยังไม่ถึงมองลงเลย
ยังบ่ถึงม่องบ่
นี่ผมมาล้อ
มองเก่า ขี้เก่า
มาตัดเลยนี่มาทำเอาผมว่า
นั่นเด้ห้อยหักใหม่แม่นมันน่ะ
มาตัดเอง
บ่โอ้ นะ ข้ามเข้า เขตหมู่บ้านก่อน
มือเดียวมือเดียวมือ
เมื่อย ย่างขึ้นเขา
นั่งลงของพี่เนาะ
นี่แล้ว เดี๋ยวอาจารย์แมนจัดการเองสิว่าแหละ
โอ้ย เย่เลยว่ะ
อาจารย์แมนบ่
เออ อาจารย์แมน
อาจารย์แมน อ๋อ อาจารย์แมน ฮู้แล้ว ฮู้แล้ว อาจารย์แมน อาจารย์แมน ณ ดากทองบ่ บ่แม่นอยู่ในคอกหรอบ่ บ่แม่นย่างไปอยู่ในคอกม้าหรอบ่
ตอนนี้ครับไปทางบ้านผมเนาะ ไปทางบ้านผมก่อน ผมบ่เห็น เขามึงไปอย่างปลามันผู้ชาติ เขาบ่เห็นอะ ไปทางบ้านตัวเอง บ่เห็น
แล้วก็จบนอน สองรอบแล้วเด้ ว่าผูกเปนอนเสยว่าง่วนนี่แหม โอ้ ภาษาที่ว่า โอ้ บอกให้พ่อใหญ่สาร